แล้วทำไมไวลิสมันไม่ดังบ้างวะ ต้อง
เกมกาก
ไวลิสอะไอ้ท่านมันอวยนะเว้ยมันอวยวายลิสไอ้เหี้ยอะไรนะเว้ยมึงไม่รู้
พี่โอยหรือขี้อม
มันอมด้วยเหรอวะ
ไม่รู้เลย
ต้องช่วยด้วย มันอยู่ข้างบนไอ้ป้อง
ไอ้ที่ต่อยดิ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 
เหี้ยกู
ต่อยดิต่อยดิหมัดเดียวหมัดมึงลองพลาดลงพลาดลงพลาดลงมา
มันเดียวเหี้ยอะไรไอ้สัส
ฟันดิฟันดิทีเดียวเองทีเดียว เฮ้ยกระสุนมันหมดกระสุนมันหมด ไอ้โง่เอ้ยพี่ติ
เออสวยสวย
สวย ไอ้เหี้ยกระสุนปืนไม่ได้ยินเสียงกระสุนปืนมันดังแก๊ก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 มันยิงนี่
Awesome.
ไอ้เหี้ยมันมีปีกไอ้สัสมันบินดีกูดิ
Help! Watch out!
อ้าวเบอร์สี่ไปแล้ว
เบอร์สี่เย็ดแม่เบอร์สี่ ผู้ช่วย
กำลัง
Awesome.
ชีวิตว่ะ
ไปกำลังไปช่วยแล้ว
มาลงมาอีกแล้ว
Help!
ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว มันกี่ที่อ่ะ
มือฉีกมันเหี้ยอะไร
Awesome.
ยิงกูไอ้สัตว์ กูโดนลัดเหรอวะ
Awesome.
โอเค
Awesome.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น บังขับต่อ เออ
Awesome.
เอ้าปิดละ มีคนเข้าไปละมีคนเข้าไปละไม่ทันละ
Awesome.
มันเอ้ย
ไหวยังไงเฮีย
เจอคนอะไม่แปลก
ไวเกิน คือมันปิดไปก่อน ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีคนเข้าแล้วนะมีคนปิด
เดี๋ยวกูสอนโซเรโดถ้ารถมันไม่มีล้อแล้วอ่ะมันจะลื่น มึงไม่ต้องขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โหเปลี่ยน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 ก่อนเปลี่ยนก่อน เฮียแม่ง ยังไม่ทันไปไหนเลย
เฮียเฮียออกโรงรถมาได้ไม่ถึง
ออกรถมาได้10 เมตร
กูบอกมึงกี่ครั้งกี่หนแล้วไม่ฟังกูไอ้สัส
มึงพัฒนาตัวเองดิไม่ใช่ว่ามึงก็ปล่อยโง่เหมือนเดิมอ่ะมันต้องแก้ไขความผิดพลาดตัวเองดีวะ
กูปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้แหละ
มึงใช้จอยสติ๊กขับปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โทรศัพท์กูมันเหมือนคนอื่นเนี่ยมันลื่นเลยที่
ไม่มึงใช้จอยสติ๊กขับหรือมึงใช้แบบปุ่มไอ้ซ้ายขวา
รถมันลื่น ซ้ายขวาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้สัตว์ อยู่ดีก็มาชนกู งงเลยอ่า
อะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกำลังยิงแมงนี่กูไม่ได้ยินเสียงรถนั่นน่ะเสียงปืนมันดังเลย
เหี้ย อย่างเหี้ยเลยสัตว์แม่งอยู่ดีโผล่มาเฉยเลย โผล่มากินมึงไปเลยอะ
ไอ้เหี้ย
คน คนเปล่าวะ
Awesome.
ทำไมของมันครบอย่างวะไอ้เหี้ย มีสโคปแปดมียัน อันนี้มา
มียันด้วย ยันอะไรอ่ะ
เออมียันนะ
ห้าแถว
ยันหาอุด รั่ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอันนี้มันเป็นห้องคนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยที่มึงกับกูโดนยิงตอนต้นเกมนี่หว่า ที่กระสุนหมดอ่ะแก๊ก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 กลับมาแก๊กแก๊ก
อืม <laughs> เออแล้วมันบินหนีได้ด้วยไง
โอ้กูสายิงโดนนัดหนึ่ง
กูปาดเลย
นี่ไงไอ้นั้นยังอยู่นะเว้ยไอ้ที่มันเป็น M4 Joker อะ
นี่ไงซาโต้นี่ไง
เอาตัวทีมเราไม่ใช่นี่หว่า ไอ้ประมาณเนี่ยไอ้อะไรไอ้เขียวเขียวอะไรเนี่ย
ซาโต้เทมโรโต้ นี่ไงซาโต้
เสาชุบหมดพอดี ไปเลยไปให้ไวไปให้ไวเสาชุบมันหมดไปแล้วไปให้ไวไปหาเพื่อน
โอเค
อาจจะทันถ้ามันไม่มาซ้ำ
โกโจซาโตรุ
ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว โอเค ตามความคาดหมายไปล่ามันดีกว่า โอเคตายหน้าร้าน คนไทยซะด้วย นะขอคุยหน่อยดิขอสอบถามประวัติหน่อยดิ งานมายิงตีกู ตีกูเทปไม่รวมกลุ่มเกิน
ให้เป็นไผ
ชิบหายแล้วมันหมด
ลุกที่ใดตังใดมาเฮ้ยกูเห็นละ
เฮ้ย
อ้าว
เออ
เราเหลือมันคนเดียวไอ้สัส
ตายไปเลยอ่ะ น่าเดี๋ยวโดนกูยิงเยอะจัดไอ้เหี้ย หรือบางถอยกลางอากาศ
จัดเลย
เอ้าไอ้เหี้ยโดนรถระเบิดตายสัตว์คือเหี้ยอะไร
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาแล้ว
เฮ้ย
สโมกหน่อยสโมกหน่อย
SKS
ไอ้นี่คน
ตรงไหนวะ
ปืนดีไอ้เหี้ย
บอทไม่ใช่เอเคยิงแล้วก็ยิงแม่นด้วย
ไอ้เหี้ยปืนดี
กูรู้แล้วมันอยู่หลังรถไกลๆนู่นน่ะ เพื่อนมันดาวอยู่สวยสวยปูกว้างๆ เอาแมงป่องไปใช้ไหม
กูแล้วกูแล้ว มันอยู่ที่รถ ขับรถหนีออกไปแล้ว
ไม่ดึงเพื่อนเหรอวะ
หนีแล้วชาร์จมันหนีหรือมันชาร์จ
ช้ามารับเพื่อนมันนั่นน่ะ
มึงเล่นตรงนั้นกันไปเดี๋ยวกูอ้อมฉีกไปเล่นไกล เดี๋ยวกูฉีก เอาเฮียกัดกาก็มี
ไปไหนแล้ววะ
หมดเหรอ ลาก
ไม่หมดไม่
ไม่หมดไม่หมด
มันมาลากมัน
หมดไม่หมด
มึงทำที่อะไรสัส
นี่ไงคนไทยคนไทยคนไทย
Help!
เฮ้ยมีมันนอนอยู่มันนอนอยู่ไอ้เหี้ยมันนอนอีกตัวนึงไอ้สัสโอ้ซ้ำกูด้วยโอ้โ
Watch out!
โอ้โห
ห
นี่ไงไอ้ตีคนไทย
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมันนอนอยู่ไอ้ห่าเอ้ย
มันนอนอยู่ด้วยกันใช่ไหม
กัดกา
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้กูยิงที่มึงยิงล้มอ่ะกูมาซ้ำแล้วกูไม่เห็นมันไอ้เหี้ยมันนอนโคตรเนียนเลยไอ้ห่า
กัดกาอีกตีป่ะ อีกตีนึง
เอ้า มันนอนอยู่ด้วยกันนี่ที่จริงนี่
ไม่อีกตัวหนึ่งมันค้านไอ้ตัวนั้นมึงยิงนอกไปแล้ว
เออ
งั้นไอ้พม่าคิวฟีดเอ็มโฟน้ำแข็งนี่ก็ไอ้เหี้ยที่นอนอยู่เนี่ย
เออนั่นนะ
ไอ้แคลเนี่ยไอ้แคลเนี่ย ลากเลยเว้ยกูยิงไม่ทันไอ้เหี้ยเจอพีเก้าศูนย์ลากเลยสัส
เก็บ option กัน กัดกาอีกตัว
เฮ้ยมันหลบมันหลบมันหลบหลบดิจิตอลหลบดิจิตอลไปอีกหนึ่ง
เฮียรถ เกียร์ถอยไม่แรงเลยวะ
ไปสองไปสอง เหลือสี่ตัวนั่นเห็นไหมวิ่งอยู่นะ มันชุบเพื่อนแน่เลย เออหลบไปดิจิตอล
เฮ้ย กูยิงตรงนู้นก็ได้ไอ้เหี้ย มาไม่ขับทิ่มเลย
เฮ้ยมึง ประคองให้มันดีๆหน่อยดิมึงรีบจังวะไอ้สัส
เฮ้ยจีรีบจังวะบ้องรีบจังวะ สวย
อีกตัวหนึ่งอยู่นอกวงไหมเหรอ
หน้าพี่ตัวนึง
นั่นนั่นนะวิ่งอยู่นะ
เห็นละ ชุดหินตัวหนึ่งนะจริงอะ
We are number one.
กูโดนรถลากไปกินไม่พอกูโดนซ้ำออก
อืม
เออ